นะไม่เป็นไร รับสาย
ส่งมาใหม่คุณพัทรการส่งมาใหม่เอาคำถามที่คุณมีความทุกข์
ค่ะ เอาเน้นๆหน่อย
อยู่ ใช่
นะคะรับสายคุณกรวีชำนาญวงศ์สวัสดีค่ะคุณกรวี
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณกรวีอยากจะปรึกษาอะไรอาจารย์คะวันนี้
อยากถามอาจารย์เรื่องสา
เอาเบาเอาดังๆหน่อยเสียงเบา
โอ้เสียงเบามากเลย
ขอค่ะค่ะ
ค่ะได้เปิดเสียงดังให้อีกนิดนึงค่ะคุณกรวีพูดเสียงดังนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินไหมคะ
ค่ะปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ
ดังแล้วเหรอเนี่ย ดังแล้วเหรอ
ดังแล้วค่ะ
ดังที่สุดในชีวิตถามเรื่องอะไรดี
เรื่องสามีที่เสียชีวิตอะค่ะ
โอ้เสียเพราะ
ค่ะ
เพราะติดเชื้อในกระแสเลือดอะค่ะว่า
แล้วอายุเท่าไหร่ที่เขาเสียไปเนี่ย
อายุ51ค่ะ
ทำไมเขากินเหล้าหรือเป็นอะไรทำไมติดเชื้อในกระแสเลือด
กินเหล้าค่ะ
โอ้นึกว่าเป็นเอดส์นะ
<laughs>
ติดเชื้อในกระแสเลือดมีสองความหมายไง
ค่ะค่ะ
นั่นคือกินเหล้าเยอะใช่ไหม นะไม่ได้เป็นเอสนะ
ค่ะใช่ ไม่เป็นค่ะ
ค่ะงั้น
<laughs> ใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นเอสแล้วคุณพี่เขาจะเหลือไว้เนี่ย
มาโอ้ไม่ใช่
<laughs> แล้วเสียไปนานหรือยัง
ปี55ค่ะ
อ๋อปี55ยังดูได้อยู่
งั้นคุณกรวีขอชื่อคุณสามีด้วยนะคะ
ชื่อจันดีกระแสสินค่ะ
จันดี
จันดีจอจาน
ค่ะจันดี
ค่ะไม้หัน นอหนูค่ะ
ค่ะทอ
จอจอเด็กสระอีอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่มีทหารเราเรือกรันนะคะ
แล้วนามสกุล
กระแสสินค่ะ
กระแส
ค่ะกระแส
สินเขียนไงสินทุกรันเหรอ
สินไม่ค่ะสินทอรอกลันค่ะ
อ๋อ สอเสือสระอิใช่ไหม
ค่ะสอเสือสระอีนอหนูทอทหารรอเรือกลันค่ะ
เออ นะ
คุณจันดีกระแสสินนะคะ
ทำไมหย่ากันก่อนที่เขาเสียแล้วใช้คนนามสกุลกันเนี่ย
ไม่ได้จดทะเบียน
ก็แบบเสียแล้วค่อยใช้เปลี่ยนนามสกุลนะคะอาจารย์
อ้าวไม่รักสามีไม่ใช้นามสกุลสามีต่อแล้วนะสามีตายไปเปลี่ยนนามสกุลกับมือของตัวเองเลย
ว่า ค่ะเพราะว่า
ไม่รักสามีแล้วนะตายไปก็ตายไปว่าฉันกลับมาใช้นามสกุลตัวเองดีกว่าอย่างนี้เหรอ เหรอ
ก็ไม่เชิงอะค่ะอาจารย์
เหรอ
ก็รักอยู่
ฮะหัวเราะแบบมีเงื่อนงำทำไมหัวเราะกันทั้งบ้านเลยเหรอ
ค่ะ
อยากจะถามอะไรล่ะคะ
นะ จะถามว่าเขาไปอยู่ไหนใช่ไหมโอ้โหกินเหล้าขนาดนี้คงไปสวรรค์มั้งพี่นะ
ค่ะใช่ ค่ะ
คุณจันดีกินเหล้าขนาดนี้มีคงจะมีเทวดามารับไปหรอก นะอันนี้ไม่ต้องดูวิญญาณเลย
อ๋อ
นะกินเหล้าเยอะไหมก่อนที่เขาจะเสียเนี่ย
ค่ะ กินเยอะค่ะ
โอ้เนาะเพราะว่าไปอยู่สวรรค์ชั้น7ดาวดึงส์แล้วมั้งกูว่านะกินจนขึ้นสวรรค์เลย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวดูให้จริงๆก็ได้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าเห็นภาพดีหรือไม่ดีต้องรับให้ได้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
สมมติว่าเห็นภาพอันนี้สมมตินะสมมติว่าผมเห็นภาพยมบาลจับน้ำกระทะดอกแดงกอกปากอย่างนี้รับได้ไหมเนี่ย
ก็
รับได้ค่ะเพราะหนูเปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะ นะไม่ได้นามสกุลเขาแล้วค่ะไม่ได้รักเขาแล้วค่ะ
รับได้ค่ะอาจารย์
รับได้ใช่ป่ะเขาเสียอายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เขาเสียอายุเท่าไหร่ลืม
51ค่ะ
57ใช่ไหม
51ค่ะ51ค่ะ
เอออ๋อ51
ค่ะ
จันดีกระแสสินขอนสื่อวิญญาณ จันดีกระแสสิน จันดีกระแสสิน โอ้จริงๆต้องทำบุญให้เยอะๆเลยเนาะอาจารย์แบงค์เกือบพูดถูกแหละแต่ไม่ได้อยู่แบบโดนจับกระทะทองแดงอะไรแต่เห็นตัวเขาสูงมากเลยอะ
ค่ะรอค่ะ
ตัวเขาสูงแบบ สูงอะ
ค่ะ
สูงแบบนึกออกมาว่าหมายถึงอะไร
ค่ะ นึกออกค่ะอาจารย์
เออนั่นแหละสูงแบบแขนยาวขายาว
โอ้ เขาลำบากมากใช่
คือลำบากสูงแบบว่าสูงกว่าต้นไม้เลยอย่างเงี้ยนะเนาะ
โอ้โห
นะคงรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร คือเห็นร่างเขายืดแบบยืดอะ เป็นวิญญาณนะครับแล้วก็ตัวแห้งๆแบบผอมๆอย่างเงี้ย
อะ โอ้
ซึ่งผมไม่เชื่อว่าก่อกรรมกับสุราอย่างเดียวผมว่าต้องก่อกรรมอย่างอื่นอีก
เหรอคะ
เนาะอย่างเช่นเคยว่าพระว่าเจ้าบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือเคยมีกรรมอะไรที่มันมากกว่าสุราอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรอย่างงี้มาหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ก็คงจะฆ่าแหละ
เนาะ ตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
เนอะอย่างฆ่าสัตว์ฆ่า นึกออกไหมเขาเคยทำกรรมอะไรมากกว่าสุราบ้างหรือเปล่า
นึกออกค่ะอาจารย์เขาก็ฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรฆ่าปูฆ่าปลาฆ่าไก่อะไรประมาณ
ไม่มีมากกว่าปูปลาเออมีไก่ด้วยเห็นไหมล่ะมีหมาด้วยเผลอๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีจริงๆนะผมเห็นมีหมาด้วยแต่ไม่รู้คุณนึกออกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาอะครับที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เขา ต้องทรมานอยู่แล้วโอ้มาคือจริงๆลำพังกินเหล้าก็บาปอยู่แล้วแต่คราวนี้มันมีกรรมข้ออื่นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคือนานๆผมจะเห็นวิญญาณที่เป็นร่างสูงๆเลยต้นไม้ นะสักทีหนึ่งนะนานๆจะมาเจอกันสักทีหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะวิญญาณพวกนี้ทำบุญให้เยอะๆก็จะได้รับยาก อย่างที่บอกแล้วนะทุกดวงวิญญาณเนี่ยทำบุญได้รับหมดแต่ว่าถ้าเป็นวิญญาณเป็นเปรตเป็นอย่างนี้ไปแล้วมันจะทำบุญได้รับยากมากต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว
อ๋อ
แต่เขาผอมมากเลยอ่ะวิญญาณเนี้ย
ค่ะ
เนาะ
ถ้าสวดมนต์นี้ได้ไหมคะอาจารย์
สวดมนต์ใช่ถ้าเป็นวิญญาณเป็นประเภทนี้ต้องสวดมนต์นั่งสมาธิให้อย่างเดียวถึงจะถึงบางทีทำกับข้าวให้ปากเขาจะ ไม่สามารถกินได้เงี้ยปากมันเหมือนกินแล้วก็จะร้อนร้อนร้อนไปหมดอะไรเงี้ยนี่อีกอย่างหนึ่งทำบุญทำทานก็ไม่ค่อยได้ทำด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
เนาะทำบุญทำทานก็ไม่ค่อยได้ทำด้วยใช่ไหมพอเราจะทำบุญก็มาว่าเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นั่นแหละก็เลยมันก็ไม่แปลกหรอกคนทำบุญแล้วก็จะมาว่าเราห้ามไม่ให้เราทำบุญแล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยเชื่อศรัทธาในพระสงฆ์ไทยเท่าไหร่แล้วก็มันไม่แปลกหรอกที่ตายไปจะไปเป็นเปรตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้บวชด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ทำนายแรงไว้เปล่าเนี่ย ทำนายแรงไว้เปล่าเนี่ย
ไม่ก็ไม่แรงหรอกค่ะแต่ตัวหนูก็นึกอยู่เหมือนอาจารย์นั่นแหละเพราะว่าเขาก็ไม่เคยทำบุญแล้วก็บอกไปวัดก็ไม่ไปก็
นั่นแหละ
หนูไปวัดเขาก็ว่าอะไรประมาณเนี้ย
คือถ้าคุณไม่ไปวัดคุณก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องมีคอมเมนต์ไงคือถ้าเกิดมีคอมเมนต์ปุ๊บไปทำไมไปวัดแล้วก็มาว่าคนที่ไปวัดเนี่ยคือยังไงตายไปร้อยทองร้อยเป็นเปรตแน่นอนแค่ทำกรรมแค่นี้ความเชื่อไหมคือคุณไม่ไปวัดคุณก็นอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ไม่ต้องว่าแต่ถ้าเกิดไม่ไปวัดแล้วมึงไม่เท้าเอาเท้า
ค่ะ ค่ะ
เออค่ะ
ลาน้ำไปว่าคนที่ไปวัดไปทำบุญอย่างเงี้ยร้อยทองร้อยเป็นเปรตแน่นอน
อืม
เนาะลอยท้องน้อยเป็นเปรตแน่นอนผมก็เลยไม่เชื่อว่าคุณจันดีเนี่ยจะมีกรรมกับสุราอย่างเดียวจะต้องมีกรรมข้ออื่นด้วยเพราะว่ามีกรรมกับสุราอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เป็นเปรตนะ ไม่ได้ทำให้เป็นเปรตมันต้องมีกรรมข้ออื่นด้วย อย่างเช่น
ค่ะ
เมาแล้วก็ด่าไปทั่วหรือด่าพระด่าสงฆ์ด่าอะไรอย่างเงี้ยหรือด่าเราคนที่ทำบุญน่ะ
ค่ะ
ด่าคนที่ทำบุญหรือว่าอย่างเงี้ย ไม่เชื่อถือเงี้ยก็ยังไงก็เป็นเปรตแน่นอน เพราะจริงๆอ่ะคุณจันดีไม่ได้ไปไหนเลยนะอยู่บนหลังคาบ้านคุณอ่ะ
เหรอคะ
คือร่างเขาสูงกว่าบ้านใช่ไหมแล้วก็ชะโงกหน้าดูบ้านอ่ะ
อ๋อ
แต่เข้าบ้านไม่ได้คือขาจะสูงกว่าบ้านนะครับแล้วก็ชะโงกหน้าดูเหมือนยืนค่อมอยู่อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ยืนค่อมอยู่บนหลังคา
แล้วหนูต้องทำ
แต่มันเป็นบ้านชั้นเดียวอ่ะไม่รู้บ้านใคร
ค่ะบ้านหนู
ไม่รู้บ้านใครบ้านชั้นเดียวไม่รู้บ้านใครบ้าน
บ้านหนูนี่แหละค่ะ
อะไรนะ
ค่ะ บ้านหนูนี่แหละค่ะบ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแต่ว่าเขาก็ยืนอยู่บนหัวคุณเนี่ย แล้วเป็นขาสูงๆอาจารย์แบงค์วาดให้ดูมา มีกระดาษวาดให้ดู
ค่ะ <laughs> ว่า
ไม่มีกระดาษเปล่าดูสิ
ค่ะ
อืม
แล้วอาจารย์คะแล้ว
กระดาษ มันเล็กไปเอาไม่เป็นไรไม่ต้องวาดละ แล้วก็คือเป็นขาเป็นเห็นเป็นขาแล้วก็เป็นหลังคาบ้านชั้นเดียวแล้วก็ยืนค่อมบ้านแล้วก็มองลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็หิวอ่ะบางวันดีคืนดีก็น้ำลายหยดลงหลังคาบ้าน
หนูก็ไปทำบุญให้บ่อยอยู่นะคะอาจารย์
เพราะหิวอยู่เพราะว่าคือทำบุญให้เปรตเนี่ยมันได้ยากมากต้องสวดมนต์ให้อย่างเดียว
ค่ะสวดมนต์หนูก็สวดประจำอะค่ะอาจารย์ทุกวันพระอะไรประมาณเนี้ย ฮัลโหลหนูไม่ได้
ค่ะ
สวดมนต์ไปเนาะสวดมนต์ไปเพราะว่าเขาได้รับบุญยากมากเพราะตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็ไปว่าคนที่สวดมนต์ไหว้พระไงไปว่าคนที่ทำบุญไงเวลาตายไปสวดมนต์ไหว้พระให้กรรมที่เขาเคยว่าคนที่สวดมนต์ไหว้พระหรือกรรมที่เขาเคยว่าคนที่ทำบุญเนี่ยเพราะฉะนั้นกรรมมันก็จะเด้งหาเขาหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเคยว่าใช่ไหมเขาไม่เชื่อเรื่องของบุญทำบุญทำทานได้จริงพอเขาตายเป็นผีเขาก็จะไม่ได้รับบุญได้รับทานอย่างที่คนที่ทำให้เข้าใจไหมครับเพราะเขาเคยแอนตี้เคยด่ามาก่อนว่ามันไม่มีจริงหรอกเพราะฉะนั้นตายไปเขาก็จะไม่ได้รับเพราะเขาเคยว่านี่ เคยว่าการทำบุญไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นเวลาส่งบุญไม่ให้เขามันก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน
ค่ะ โอ้
เข้าใจไหมครับ
ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์
บ้านชั้นเดียวหลังคาสีออกเทาๆขาวๆอ่ะ
ค่ะ อืม
นะหลังคาสีอะไร
ค่ะ มันก็มีติดกันสีขาวกับสีฟ้านะคะมันแบบมีสองสีอะค่ะอาจารย์
อืม
สีฟ้าสีขาวแบบ
มีสีฟ้าด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
มีสีขาวด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อืมก็เลยดูเป็นเทาๆได้
สีขาวๆสีแบบสแตนเลสอะค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นสแตนเลส
ค่ะ
นี่นแต่เราเห็นสีเทาๆขาวๆเยอะกว่า
อืม
ค่ะนั่นแหละมันก็เป็นสีขาวๆแบบที่เขาทำทุกวันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะอาจารย์
อย่างนั้นแหละ อ๋อเป็นเงินเงินไง
อ๋อก็เทาๆนั่นแหละ
เป็นเงาเงาเป็นเงิน
ค่ะนั่นแหละค่ะอลูมิเนียมนะคะ
เราเห็นภาพนั้นแหละ
อืม
แต่มองเข้าไปนี่จะเห็นสีฟ้าเยอะหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมที่บ้านก็เขายังอยู่ที่บ้านวันดีคืนดีเนี่ยถ้าเกิดใครจิตดีๆนี่จะได้ยินเสียงโหยหวนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้มีใครเคยได้ยินหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้แต่ว่าคนแถวนั้นเขาก็กลัวอยู่นะอาจารย์
เขาตายที่ไหนตายที่บ้านหรือตายที่ไหน
ตายที่กรุงเทพค่ะ
ไม่ได้ตายในบ้านนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะเขาตายที่ค่ะตายที่อื่นค่ะ
อ๋อตายที่อื่น โอ้แต่ดวงจิตมาผูกพันกับบ้านหลังนี้เนาะ
ค่ะเพราะว่าเอากระดูกเขามาไว้ที่วัด ใกล้ๆบ้านหลังนี้ค่ะ
กระดูกอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่วัดค่ะแต่อยู่ใกล้บ้านนะคะ
อ๋ออยู่ที่วัด ก็ไม่กดอาจารย์แบงค์เนาะ ขอเป็นวิทยาทานนะครับในการที่อาจารย์แบงค์เอาวิญญาณของคุณจันดีมาพูดเนี่ยคุณจันดีเองก็ได้บุญด้วย
โกรธ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมคือตัวเขาจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์เหมือนกับเอาชื่อนามสกุลมาออกรายการเนี่ยจันดีกระแสสินเนี่ยใช่ไหมครับวิญญาณก็จะได้รับบุญด้วยเพราะเป็นการเผยแพร่คนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยได้เชื่อแล้วคนที่เวลาคนทำบุญแล้วมาว่าอย่างเงี้ยคือคุณไม่ทำคุณก็อยู่เฉยๆไม่ต้องว่าคือคุณก็ไม่บาปแต่ถ้าเกิดไม่ทำแล้วก็ว่าคนที่ทำด้วยนี่คือเป็นเปรตแน่นอนคือทำกรรมแค่นี้ก็เป็นเปรตได้นะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระถึงค่อยเป็นเปรต
ค่ะ ค่ะ
เนาะไม่ใช่ฆ่าไก่แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเปรตคือกินเหล้ายังไม่เป็นเปรตเท่ากันด่าคนทำบุญเลย
นะคะ
ใช่ไหมครับก็คืออันนี้เป็นเปรตแล้ว
แล้วอาจารย์เขาจะหลุดง่ายไหมคะอาจารย์ถ้าหลุด
โอ้บอกเลยยากว่ะ
ยากเหรอคะ
ยาก
ผมก็พยายามทำให้เขาสวด
คือค่อนข้างยากเผลอๆอยู่เป็น100 ปีอ่ะ
โอ้
เอาจริงๆเผลอๆคุณตายประมาณ2 ชาติเราเขายังไม่ได้เกิดเลย
สงสารเขานะอาจารย์
เอาจริงๆคุณตายไปเกิดมาเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย2-3 ชาติเขายังเป็นเปรตอยู่เลย
โอ้
เอาจริงๆนะพวกเปรตยากอยู่ถ้าเป็นเปรตต้องอยู่เป็น100
สงสารเขา
ปีอาจารย์แบงค์รู้ได้ไงเคยเป็นแล้ว
ค่ะ
บอกเลยเคยเป็นแล้วเป็นเมื่อประมาณสมัยก่อนอยุธยาเป็นสมัยสุโขทัยพวกนั้นนะเคยเป็นแล้วเคยเป็นเปรตแล้วอยู่100 ปีกินขี้เป็นอาหาร
เออค่ะค่ะโอ้
จริงๆ จริงๆกินอะไรไม่ได้เลยอาจารย์แบงค์ตอนนั้นที่ระลึกชาติตัวเองได้นะ
โอ้ค่ะ
เนาะ ใช่เพราะอาจารย์แบงค์เคยทำกรรมกับศาสนามาเหมือนกันในชาติแรกๆเลยอ่ะแล้วเคยเป็นเปรตอยู่100
ค่ะก็ค่ะ
ปีก่อนน่าจะเป็นสมัยพวกสุโขทัยพวกล้านนาพวกอะไร โบราณเลยอะนะประมาณ 700-800 ปีที่แล้วนู้นน่ะนะสมัยล้านนาเคยเป็นเปรตอยู่นะจำได้ระลึกชาตินั่งสมาธิได้นะกินขี้เป็นอาหารแล้วแปลกมาเชื่อมาชาตินี้อาจารย์มันก็ชอบกิน
ค่ะ
ขี้ปลา
นะ
จริงๆไม่ใช่
ไตปลาแกงไตปลาอย่างนี้เปล่า
โอ้
คือหัวปลามันจะมีอุจจาระหรือมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ท้องปลา
ตอนเด็กๆอ่ะผมก็ชอบกินขี้ปลา
ค่ะ
<laughs> ชอบกินตูดไก่อย่างเงี้ยชอบกินอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วเป็นวิทยาทานนะท่านผู้ชมคือมันติดมา
อืม อ๋อเหรอคะอาจารย์
มันติดมาแปลกดีไม่รู้
รสชาติดีไหมคะ
<laughs> แต่ตูดไก่อร่อยมากเลยนะ
<laughs>
หรือเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันสกปรกเนี่ยทำไมชอบก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วนะมันเป็นดวงจิตเดิม
ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว
ดวงจิตเดิมเฉยๆ
ค่ะค่ะ
แล้วดวงวิญญาณของคุณจันดีนี่ก็จะกินอะไรไม่ได้ก็คงจะไปกินพวกปฏิกูลน่ะ เอาจริงๆบอกเลยเขาต้องไปกินพวกปฏิกูลเหมือนที่อาจารย์แบงค์เคยกินมาแล้วในภพชาติในภพชาติหนึ่ง
ค่ะ โอ้น่าสงสารเนาะ
อะไรนะคะ
น่าสงสารเขา
เนาะบางทีคุณอุจจาระอยู่บางทีเขาก็รอกินของคุณนะเอา
<laughs>
โอ้ย
นี้บอกตรงๆเลย
อาจารย์
เอาจริงๆจริงๆจริงๆเพราะฉะนั้นนะเวลาถ่ายอุจจาระไว้ต้องกดลงไปเลยอย่าปล่อยทิ้งไว้ไม่งั้นเขาก็จะมากิน
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ อ๋อ
ต้องถ้าไม่ให้เขากินก็ต้องรีบราดไปเลย
ทำบุญ บุญหนูก็ทำให้เขาอยู่ประจำอะค่ะอาจารย์ ทำประจำอะค่ะไม่ใช่
ก็ทำไปแต่ว่าบุญที่สูงที่สุดก็คือบวชพระ มีใครบวชให้เขาหรือยัง
ค่ะ
ลูกหลาน
บวชให้ตอนเขาเสียเขาก็บวชอยู่ค่ะ
ผู้ชาย บวชหลอกผีหรือเปล่าบวชหน้าไฟหรือเปล่า
บวชหลอกผีค่ะ
บวชหลอกผีก็โดนหลอกไงแหละเขายังไม่ได้บุญหรอก ฮะ
ค่ะ แล้วให้ลูกหลานบวช
ต้องบวชปฏิบัติจริงๆแล้วบวชจริงๆบวชไปพรรษาหนึ่งถ้าเป็นเปรตต้องบวชพรรษาหนึ่งขึ้นแล้วมีลูกคนไหนว่างบวชพรรษาหนึ่งให้พ่อหรือเปล่าเนี่ยมีลูกผู้ชายกี่คน
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีลูกผู้ชาย
เวรกรรมบวชชีก็ได้เป็นผู้หญิงก็บวชชีถ้าบวชชีก็ไม่ต้องเข้าพรรษาถือศีล8ศีล10อย่างเงี้ย
ค่ะ
บวชพราหมณ์
ตัวเองบวชให้สามีบวชพราหมณ์บวชชีโกนผมไม่โกนผมก็แล้วแต่ความเคร่งของเรา
โอ้
ถือศีลนะคะ
บวชไปแต่ไม่ต้องเข้าพรรษาก็ได้บวชแบบแล้วแต่บวชเฉพาะวันพระบวช3วันติดกันอะไรเงี้ยไปนั่งสมาธิ
ค่ะ
3วัน7วันแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ยนั่งให้สามีเพราะว่าบุญทำอาหารไปไม่ถึงแน่นอนเพราะเขาเคยว่าคนที่ทำอาหาร
ค่ะ
เลี้ยงพระเงี้ยเขาเคยไปว่าไงเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ไปเขาก็จะไม่ได้อาหารที่เขาเคยว่าเหมือนกันเข้าใจไหมครับเก็ตหรือยัง
ค่ะ
นะคะ
นั่นแหละก็จะหิวโหยอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
ลองทำดูเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ใช่ขอบคุณมากเนาะไปเคลียร์กับสามีเองนะยืนอยู่บนหลังคาบ้าน
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะคะในช่วงนี้ถ้ายังอยากจะโทรเข้ามาได้ก็ยังโทรเข้ามาได้อยู่เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเบรกในช่วงหน้าในช่วงนี้ SMS ก็ส่งมาที่ 4874300 นะคะคุณผู้ชมอาจารย์ในเรื่องของเปรตแบบนี้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าโอเคเราสวดมนต์ภาวนาเราไปถือศีลปฏิบัติธรรมแต่ถ้าอาจารย์บอกเขาจะอยู่เป็นร้อยปีอย่างเงี้ยบุญที่เราส่งไปให้เขายังไงเขาก็ไม่อิ่มนะสิ
ก็ต้องให้เขาหมดกรรมของเขาอย่างอาจารย์แบงค์ต้องอ่านเล่มนี้ครับปาล์มหยิบให้หน่อย
ได้ค่ะ
ลุกเอาไปเลยรายการสดไม่เป็นไร
ได้ค่ะอาจารย์
เล่มนี้ครับขายของก่อน <laughs> หนังสือที่เขียนคือเราพูดถึงไว้ในเล่มนี้แล้วถ้านักโทษวิญญาณครับเล่มสีเทาเล่มสี่
อันไหนอาจารย์ นัก สิอ๋อ
เล่มนี้อาจารย์แบงค์เขียนไว้แล้วนะเล่มนี้อาจารย์แบงค์ก็จะเขียนหมดแล้วว่าภพชาติของอาจารย์แบงค์มีกี่ชาติแล้วก่อกรรมอะไรบ้างทำไมอาจารย์แบงค์ถึงเป็นเปรตถึงเป็นนักโทษวิญญาณอาจารย์แบงค์ไม่ใช่เป็นผู้วิเศษที่เคยเป็นเทวดาเป็นองค์อินเป็นอะไรมาก่อนแล้วลงมาช่วยเหลือดูกงดูกรรมนะอาจารย์แบงค์ก็เป็นอสุรกายเป็นเปรตมาก่อนนะไม่ได้อ้างตัวเหมือนอาจารย์หลายๆท่านที่ทำตัวเป็นผู้วิเศษบอกว่าข้าคือเทพลงมาจุติมีตาทิพย์หูทิพย์ออกมาช่วยโลกมนุษย์อันนี้อาจารย์แบงค์ไม่ใช่อาจารย์แบงค์ก็เป็นปุถุชนธรรมดาที่เคยก่อกรรมทำเข็ญมาในชาติแรกๆนะครับในสมัยนู่นล้านนาล้านช้างล้านอะไรสมัยนู่นน่ะ
อืม ค่ะนะคะ
นะแล้วก็เคยเป็นเปรตเป็นอะไรมาแล้วเป็นวัวก็เคยเป็นแล้วเป็นหมาเป็นนกไปอ่านเองเป็นไหลเป็นงูเหลือมอาจารย์แบงค์เนี่ย
อ
นะเป็นทั้งหืญิงทั้งชายทั้งอะไรเงี้ยเป็นมาหมด
ม
นะเป็นทหารเป็นอะไรเงี้ยลองไปดูเรียงภพชาติดูผมก็เขียนไว้ผมก็ อยากเขียนเป็นวิทยาทานด้วยนะครับจะได้รู้ว่านักโทษวิญญาณคืออะไรแล้วจะทำยังไงไม่ให้เราเป็นเปรตจะทำยังไงไม่ให้เราไปเป็นเกิดเป็นเดรัจฉาน
นะคะ
นะครับแล้วเราก็จะได้รู้วิธีการทำบุญให้เปรตด้วยเล่มนี้ก็จะบอกบ้าง
สำหรับเล่มนี้ถ้าอยากจะได้ต้องทำยังไงคะอาจารย์
ถ้าตอนนี้มันหาซื้อยากตามร้านหนังสือแล้วแหละเพราะมันนานแล้วปีโอ้โห2 ปีแล้วมันก็เนี้ย
แต่โทรศัพท์ไปหาทางทีมงานของอาจารย์ได้นะคะก็ยังไงเดี๋ยวสั่งซื้อได้นะสำหรับผู้ที่อยากจะอ่านและผู้ที่สนใจ
โทรศัพท์ได้โทรศัพท์ได้ ใช่ ใช่ที่ยืนอยู่นี้เป็นอาจารย์แบงค์นะยืนหันหลังดูอดีตชาติตัวเอง
ค่ะ
นะลองไปอ่านติดตามใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะหรือว่าติดต่อเข้าไปใน Facebook ก็ได้
ใน Facebook ก็ได้อัจฉริยะยานทิพย์แบงค์สื่อกรรมสู่วิญญาณ
ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้เลยสำหรับการสั่งซื้อหนังสือนะคะเดี๋ยวรับสายกันก่อน
ใช่